สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูกันติยารักดีนะคะ ชื่อเล่นครูแมวนะคะ สอนอยู่ชั้นระดับอนุบาลสามทับหนึ่งนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักเด็กๆทุกคนนะคะลูก เปิดเทอมเจอกันนะลูกนะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูรัตดาภูทศิรินะคะ ชื่อเล่นชื่อครูเจี๊ยบ สอนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองค่ะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ
ค่ะ คุณครูชื่อนางสาวสลินยาแสงสำเรืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูเจค่ะ สอนอยู่ชั้นระดับอนุบาลสามทับสามค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูอาพิมพรแซ่ตัน ชื่อเล่นชื่อคุณครูปุ้ย อยู่ชั้นอนุบาลสามทับสี่ แล้วเปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูลักษณาลีทิติกากุลนะคะ ชื่อเล่นครูกุ้งค่ะ สอนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับห้าค่ะ เอาไว้พบกันนะคะเด็กๆ